เราสามารถขอบัตรเดบิต ตามทีหลังได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปสมัครบัตรเดบิตไว้
ฝากกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับท่านผู้ชม
โอเค เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูแอปพลิเคชัน TMB Touch แล้วก็พาทุกคนไปดูไอหัวข้อที่ผมพูดมาเมื่อกี้ การสมัครบัตรเดบิต และผมก็จะสมัครบัตรเดบิตให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับ
ครับสำหรับขั้นตอนการสมัครบัตรเดบิต แล้วก็เราจะเข้าไปดูแอปพลิเคชันด้วย เราก็กดเข้าไปที่ TMB Touch นะครับ อันนี้คือที่ทางเจ้าหน้าที่เขาได้ ผูกบัญชีผมกับ TMB Touch เข้าไปแล้ว กดไปเลยนะครับ ก็จะมาเจอหน้าแรกอย่างนี้นะครับ เราก็ล็อกอินปกติ อ่าจะมาเจอบัญชีอย่างนี้ของเรานะครับ อันนี้คือบัญชีที่ผมเปิดบัญชี all free นะครับนี่ เป็นด้านบนนะครับ ที่เราได้ไปเปิดที่สาขา ส่วนด้านล่างอันนี้เป็น บัญชีมีมีเซฟนะครับ ที่เปิดก่อนหน้านี้เมื่อ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ อันนี้ อ่าเรายังไม่ต้องสนใจมีวันนี้เราจะเอา TMB นะครับ เราก็อ่าเห็นอ่า ท่านผู้ชมสังเกตยอดเงินของผมเป็นศูนย์บาทนะ คอยดูว่าผมจะสามารถสมัครบัตรเดบิตได้หรือเปล่า แต่ถ้าเห็นคลิปนี้ก็แสดงว่าผมสมัครได้นะครับ เรากดไปที่บัญชี TMB นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้า หน้าให้เราทำธุรกรรมนะครับ เราก็มาแตะที่บัตรเดบิตนะครับ เราจะสมัครบัตรเดบิตวันนี้ ข้างล่างก็จะเป็นข้อมูลของเรา อ่า พอมาเจอหน้านี้แล้วนะครับ ก็อ่านนิดนึง TMB all free นี่ ฟรีอะไรบ้างเนี่ยครับเขาบอกอยู่ ฟรีกดโอนจ่ายต่าง TMB Touch และ เอ ที เอ็ม ไม่จำกัดจำนวนครั้งฟรีไม่ชาร์จอะไรเนี่ย อ่านสิทธิประโยชน์นะครับ อ่าจากนั้นมากดออกบัตรเดบิต เอ ที เอ็ม all free นะครับ TMB all free เดี๋ยวกดอ่านข้อตกลงและเงื่อนไขแล้วก็กดยอมรับ จากนั้นระบบเขาจะถามว่าจะให้เราจะให้เขาส่งบัตรให้เรา ตามที่อยู่ที่เราระบุไปหรือเปล่า ถ้าเราต้องการให้เขาส่งมาที่อยู่ที่เขา ระบุขึ้นมาให้เนี่ยเราก็กดยืนยันถูกต้อง แต่ถ้าต้องการเปลี่ยนที่อยู่ เราก็ทำการเปลี่ยนที่อยู่นะครับ ก็ใส่เข้าไป ถ้าใครต้องการเปลี่ยน อันนี้ผมจะไม่เปลี่ยน ข้อมูลนี้โอเคแล้วผมก็จะกดยืนยันนะครับ อันนี้คือหน้าตาของบัตร เดบิตที่เราจะได้นะครับนี่มันก็จะมีชื่อของเราปรากฏอยู่บนบัตรเลยนะครับ เป็นชื่อภาษาอังกฤษของเรา เราก็ตรวจสอบดูว่าถูกต้องหรือเปล่า ชื่อภาษาอังกฤษเนี่ย อ่าอ่านดูนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมอ่านดูนะครับ บัตรเดบิต TMB เดบิต all free นะครับ ค่าธรรมเนียมฟรีค่าธรรมเนียมรายปีฟรี อ่าเมื่อเขาบอกว่าอย่างนี้แล้วเราก็กดยืนยันนะครับ เขาจะให้เรากรอกรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่ง นี่ตอนนี้ ระบบแจ้งมาแล้วนะครับว่าออกบัตรใหม่สำเร็จจากนั้นก็จะมีข้อความเด้งเข้ามานะครับ เขาบอกว่าเขาจะส่งบัตรมาให้ตามที่อยู่ที่เราแจ้งนะครับ ตอนนี้เราก็ได้สมัครบัตรเดบิตเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็รอบัตรเดบิตมาเดี๋ยวผมจะทำคลิป ต่อไปว่าวิธีการเปิดใช้บัตรเดบิตจะทำยังไง ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไป สำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับท่านผู้ชม